สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานนะครับกับช่องตะขบหวานวันนี้ มาอัปเดตนะครับว่า รถของผมเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็นะฮะ จากที่ทุกๆท่านได้ดูอยู่ตอนนี้ก็คงจะเห็นกันไปบ้างแล้ว นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามเก่าและใหม่นะครับ ผู้ติดตามใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่า ผม ปรับแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ตอนนี้คลิปนี้ ผมจะมาเล่าสรุปให้ฟังว่ารถของผม ตกแต่งอะไรไปบ้าง แล้วก็ทำอะไรไปบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ผมมาทำการเปลี่ยนเลยก็คือนะครับ แฮนด์เลนทอนนะครับแฮนด์เลนทอนตัวนี้เป็นของแท้นะครับ เป็นเลนทอน 7/8 นะครับ เป็นตัวแฮนด์ผอมนะครับ แฮนด์ผอมนะครับ ดู ลักษณะ สีสันและก็รูปทรงนะครับ ผมจะตั้งแฮนด์ให้มัน ค่อนข้างที่จะขนานนะครับ ขนานกับแกนโช้คนะฮะ แต่ว่าจะ เอียงเข้าหาตัวนิดนึงนะครับ เพื่อเวลาการเข้าโค้งนะครับ มัน ช่วยได้เยอะ นะครับ แล้วก็อีกอย่างผมขี่ แฮนด์ที่งุ้มเข้าหาตัวเอง จนชินแล้วนะครับ ก็เลยชอบสไตล์นี้ ครับ ต่อมาก็คือนะครับ มือคลัตช์ แล้วก็มือเบรกนะครับ เป็นตัวสำเนานะครับ เป็นงานสำเนา ก็ นะฮะหาซื้อได้ ในเว็บที่ หรือเพจต่างๆนะครับ หาได้ง่ายนะครับ หาข้อมูลกันเอาเองครับ ผมจะไม่บอกราคาก็แล้วกัน นะครับ ถ้าอยากรู้ก็ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ การ์ดแฮนด์นี่ การ์ดแฮนด์อันนี้ไม่ใช่ UFO แท้นะครับ แต่เป็นทรง UFO นะครับ ก็ แรงบันดาลใจที่ผมเลือกทรงนี้ก็คือ ผมไปเจอ Enduro GP นะครับ มี โทมัสโอราตี้นะครับ ถ้าผมเรียกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โทมัสโอราตี้ สีสันที่ผิดแปลกไปด้านข้างนี่ก็คือนี่ฮะ สติกเกอร์ด้านข้างผมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่ เป็นแบรนด์ของร้านนี้ฮะ แต่ว่าไม่ใช่ 3M นะครับ ก็คือตามราคา ตัวนี้ราคาอยู่หลักพันนะครับ หลักพัน พันต้นๆนะครับ นะผมติดด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเพราะว่าส่วนนี้ ก้นมีโอกาสที่จะมาสัมผัสตรงนี้ ผมก็เลยติดกันรอยไว้ ครับ ตรงนี้ ผมก็ตัดออกนะครับ เพราะว่ามันเป็นฟองอากาศนะมันค่อนข้างที่จะคุณภาพของฟิล์มมันก็ตามราคาครับ มันก็เลยมีการพองมีอะไร เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือทำอย่างนี้ไปเลย ครับนี่ฮะ แต่ด้านหน้าผมยังไม่ติดแล้วก็บังโคลนหน้าผมยังไม่ติดผม อยากให้ด้านหน้าที่มันยังเป็นหน้าตาแบบเดิมอยู่เพราะว่าผมดูแล้วมันก็ลงตัวอยู่ ครับ ต่อไป มาดูส่วนท้ายนะครับ ไฟท้ายพร้อมบังโคลนท้ายแล้วก็ ไฟเลี้ยวอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ก่อนหน้านี้เป็นสีดำนะครับถ้าไปดูคลิปก่อนๆนี้ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวสีดำในตอนนี้ผม เปลี่ยนแล้วเพราะว่าตาแมวมันหลุด เพราะอะไรเพราะว่าเราลุยโคลนลุยน้ำนะครับ แต่ผมแก้ปัญหาแล้วก็คือ ลองใช้กาวร้อนเนี่ยยาลงไปตรงบริเวณขอบนะครับค่อยๆหยอดลงไป ฮะหวังว่ามันจะอยู่ได้ยาวขึ้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูกัน นะก็รูปทรงประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมได้ตกแต่งก็คือผมปาดด้านล่างนะครับถ้าเกิด ท่านใดยังไม่เคยดูนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่เปลี่ยนท้ายนะครับท้ายเอนดูโรนะครับช่องตะขบหวานเรามีให้ดูอยู่ นะครับ แล้วผมก็ใช้ไดร์เป่าลมร้อนเนี่ย เก็บ ขอบให้มันงุ้มรับกับเฟรมท้ายนะครับประมาณนี้ ถัดลงมาก็คือท่อ Pro Circuit ท่อ Pro Circuit เป็น full เลย ยกเส้นเลยอันนี้ก็ดีบ้านโป่งถามกันมาเยอะนะครับ ผมก็ได้ถอดระบบ EGR ออก ระบบ EGR ผมถอดออกนะครับ ก็คือ อุดนะฮะอุด รู EGR ตัวที่มันย้อนเข้าไปจุดระเบิดใหม่นะผมถอดออก นะแล้วก็จะมีอุดด้านฝั่งนี้ อุดตรงนี้ แล้วมีอุดตรงนี้ นะ นี่ผมอุดตรงนี้ออก แล้วก็ ทำปลั๊กเซนเซอร์หลอกตรงนี้บริเวณนี้ ต้องรื้อเฟรมออกมารื้อ นิดๆหน่อยๆไม่เยอะ นะครับก็เก็บสายเดินสายเนี่ยสายระบายน้ำมัน ลงมาด้านล่าง ประมาณนี้ แล้วก็ ต่อมาก็คือ การ์ดเฟรม ตรงนี้บริเวณนี้ รองเท้า เราจะเสียดสีกับ body เยอะมากที่สุดนะครับเราต้องซื้อมาใส่กล่อง ECU เป็นกล่องเดิมนะครับไป remap เอา remap ร้าน ด็อกเตอร์เลสซิ่งนะฮะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะ remap ผมเปลี่ยนกรอง เปลี่ยนไส้กรองใหม่เป็นไส้กรองเลสตอนนี้ยังใช้อยู่ เป็นไส้กรองเลสก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ว่าผมใช้ยี่ห้ออะไร นะครับ ก็ เปลี่ยนไส้กรองให้อากาศมัน flow เข้าได้ดีขึ้นนะครับถ้าเกิดเรา ใช้ กรองเดิมแล้วไป remap แล้วเราไป เปลี่ยนกรอง ใหม่เป็นกรองแต่งกรองผ้าหรือกรองสแตนเลส อากาศมันจะเข้าไม่เหมือนเดิมรถก็จะมีอาการสะดุดหรือว่า คันเร่งหายเหมือนเดิม เพราะว่าการจูน การเปลี่ยนท่อหรือว่าเปลี่ยนระบบ ไอดีไอเสียเนี่ยถ้าเกิดมันเข้าไม่เท่ากันต้องไป remap ใหม่ทุกครั้งนะครับ ด้านหลัง ผม นี่เลยร้านนี้แล้วกันนะครับ ผม อุดหนุนร้านนี้มานะครับเป็นโช้คไกจิน นี่โช้คไกจิน สามารถปรับ เกลียวสปริง preload นะครับเนี่ยได้เยอะมากเยอะกว่าของเดิมมาก ครับสปริงใหญ่กว่าเดิม นะครับ แล้วก็แกนโช้ค ใหญ่กระบอก sub tank ใหญ่ มาพร้อมกับ ตัวปรับ rebound ครับ ผมสั่งตัว ต่อโช้คด้านบน ตัวต่อโช้คเพิ่ม ระยะยุบนะครับ ก็จะเป็นตัวสีแดง ที่เขาใช้กันเป็น MX อะไรเนี่ยครับ แล้วก็สปริงไส้ในผมใช้เป็นของ YSS นะครับเป็นการ์ดโช้คนะครับการ์ดโช้คนี้ก็สั่งมา ก็คืออันเก่ามันเป็นรอยถลอกก็เลยนึกอยากจะเปลี่ยนนะให้มันดูเรียบร้อยสักหน่อย ก็ ดีกว่าเดิมครับการ์ดโช้คเป็นตัว R เป็นของตัว R แต่ว่าไม่ใช่งานแท้ ครับก็มาดูรูน็อตรูอะไรครับ ตรงเป๊ะนะครับแล้วก็ชอบตรงที่ว่ามัน โค้งรับเข้ามานี่ โค้งรับเข้ามานะครับ ดี โค้งรับก็คือ มันจะกันพวกโคลนที่ติดกับ ดอกยางกระเด็นมา ถูกแกนโช้คนะครับก็สามารถ save ได้ดี อ่ะต่อมาก็คือ อันนี้แต่ก่อนมันมี ผมได้ถอดออกเอาเป็นว่าก็ตัดออกแล้วกันก็คือ แข้ง PE การ์ดแข้ง PE สเตอร์หน้า13กับโซ่ ตา จอมไทย สเตอร์หลังจอมไทยสเตอร์หน้าจอมไทย ก็สเตอร์หลังเป็น40นะครับสเตอร์หลังเป็น40สีดำแค่นั้นเอง นะครับ ยังไม่หมดนะครับก็คือ ถ้าทุกท่านไปเพิ่มความสูงเพิ่มช่วงยุบแล้ว ขาตั้ง ทุกท่านต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่า รถมันจะเอนเยอะเกินไปแล้วมันทำให้ตั้งรถไม่อยู่ไม่นิ่ง นะครับ อันนี้เป็นขาตั้งความยาว 15 นิ้ว 15 นิ้วเป็น CRF 250 L ตัวปี 16 ประมาณนั้น ตัวนี้ผมใช้ของเดิม แปลงยังไงนะครับ ก็คือผมซื้อ มันเป็น กาดพลาสติกสั้นๆ ประมาณ100 กว่าบาท แต่ผมไม่เอากาดมัน ผมเอาแค่สายรัดที่มัน มีขาน็อต แต่มันเป็นน็อตเบอร์ 8 นะครับ มันก็เลยเล็กหน่อย แต่เดี๋ยวค่อยไปหาน็อตเลดมาแต่ง ใช้นี้ชั่วคราวก่อน นะ เนี่ยฮะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือมันใช้งาน ผ่านด่านมาหลายด่านแล้ว ก็เลยสนิมขึ้นเลย ก็เนี่ยมันก็จะแนบชิดหน่อยนะ แนบชิดหน่อยนะ แต่ว่าขาเราไม่ค่อยโดนหรอกตรงนี้ มันจะโดนบริเวณนี้ สังเกตเลย พี่ๆหลายท่านเลย <laughs> กางเกงเนี่ยคาบกางเกงติดบริเวณนี้เยอะ ตรงนี้ก็ น้อย ส่วนมากจะอยู่บริเวณนี้แหละ โซนด้านหลังของคอบอม ผมสังเกต <laughs> ก็อันนี้ช่วยได้ครับ ก็ ทุกท่านก็ลองเอาไป ปรับแต่งดู นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ CRF 300L ของผมนะครับ ท่านใดถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วความชอบมันไม่เหมือนกันครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล ก็ผมเป็นแนวทางให้ ก็คือมีอะไรก็ปรึกษาได้ครับ กับช่องตะขบหวาน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ ตะขบหวานคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ